เรียนท่านคณะกรรมการประเมินการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2567 ประวัตินางสาววิรชา อินทร์สุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2554 รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ 13 ปี 4 เดือน 12 วัน ปณิธานความดี ซื่อสัตย์ โปร่งใส มีวินัยเสมอภาค มุ่งมั่นพัฒนางานด้วยคุณธรรม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามหลักการครองตน การครองคน และการครองงาน โดยปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ด้วยวิธีที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน และบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้าราชการพลเรือน โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา กล้าตัดสินใจและยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว มุ่งผลสัมฤทธิ์ ประสิทธิภาพ และคุณภาพของงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม และดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดี ผลงานดีเด่น การบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้วยรูปแบบ PDET Model เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมวางแผนการดำเนินงาน ลงมือปฏิบัติ และการวัดผลประเมินผล มีครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นผู้กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ เช่น การทำโครงงาน การพัฒนาเส้นด้ายปั่นมือจากเส้นใยใบอ้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ เข้ารับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ สำหรับนักศึกษา สกร. ประจำปี 2567 รางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. รางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส. ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปีการศึกษา 2566 3. รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ระดับประถมศึกษา 4. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ปีที่ 4 ติดต่อกัน 5. รางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่น 6. รางวัลสถานศึกษาที่มีผลคะแนนเฉลี่ย NNET สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ทั้ง 3 ระดับ 7. รางวัลโล่และเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 8. รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2567 ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ